เจอกับผมอีกแล้ว กบเมืองศรี DIY ครับพี่น้อง อ่ะวันนี้นะผมจะพามาดู ท่านไหนที่ชอบติด กันกระแทก หรือกันรอย นี่ครับ ท่านไหนที่ชอบติดเรามาดูกัน ผมไปดูในคลิปใน YouTube นะหลายๆคลิปมา เวลาแกะออกแล้วจะเป็นขอบ นะ อ่ะเราจะมาลื้อเลยครับวันนี้รถผมติดมาได้ประมาณ เกือบสองปีอ่ะ จะเป็นรอยคราบน้ำหรือเป็นสนิม มาดูกันครับ มันจะเป็น อย่างไรข้างใน สดๆเลยครับ นะ วาบ แล้วก็จะเหนียว ติดมือ เหนียวครับ หมดสภาพแล้วครับนะ นะ เป็นยางเหนียวเลยครับ ติดมือเลยครับ แล้วก็ไม่สวยนะครับดำ หรืออะไร ทิ้งไป เนี่ยก็จะเป็นขอบรอยอย่างนี้ แต่บางคันติดนานๆครับมันจะกินสีเข้าไป แต่อันนี้เรามาล้างดูก่อน ดูขอบประตู ท่านไหนที่ชอบติดนะครับ แต่ผมก็ว่าสวยแหละแรกๆผมก็เลยติด แต่ประตูไม่เท่าไหร่นะ นี่ แต่ก็มีประโยชน์นะครับ เวลาเปิดก็ จะไม่ได้เป็นรอย แต่ เออ ออกเลย ครับออกเลยออกเลย วาบ นี่ มาดูกันชัดๆครับนี่เลย ไม่รู้จะกินสีเข้าไปหรือเปล่าครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้แค่มาบอกเพื่อนๆที่ชอบติดครับ อย่าติดไว้นานเกิน เห็นเห็นเห็นใน YouTube นะเขาลงมา เออติดไว้นานแล้วก็เป็นสนิมกัดขอบ กินสีเข้าไป ผมก็เลยรีบถอดออกก่อนเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย